อืม โอ้ส่วนลดซะด้วย เออ ใช่ จวิงวับ มาก่อนสามสิบห้าคูปอง เอาครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมมีเกม MrKhunyo กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีเกม rov กับกิจกรรมวงแหวนเวทจอมป่วน เอ๊ะคัมภีร์จอมป่วนเลยสักอย่าง มาก่อนเลยห้าคัมภีร์ <laughs> โอเค เราจะมาสุ่มกัน ผมเชื่อว่ามันยังไม่ได้หรอก จืบ ฟึบ โอ้มา ห้าครั้งแรกเป็นยังไง ได้ไปโทเค็นเดียวนี่นะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ซึ่ง skin ส่วนใหญ่ที่มันแรงมันจะใช้สิบแปดคัมภีร์สิบแปดโทเค็นทั้งนั้นเลย แล้วเพิ่งมีแค่หนึ่ง ขาดอีกสิบเจ็ดครับ โหได้กล่อง rune มาด้วย โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดีเลยขาด rune อยู่พอดี จึ๊บ โอเคมา เรามาสุ่มกันต่อ เดี๋ยวค่อยเติมเพิ่ม สิบ คูปอง มาซื้อคัมภีร์ หมา บอกเลยว่าถ้าไม่ได้นี่ ไม่จบคลิป <laughs> ผมว่าน่าเสียประมาณหกร้อยกว่าคูปองแน่เลยอะ โอ้โห เรียบร้อยมาอีกห้าสิบห้าคูปอง กินหน้าจอค้างไว้เลย จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ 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 หมาอีกห้า บอกเลย ข้าจะต้องเอาให้ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาตัวไหน แต่รู้จะเอาให้ได้ นานทีได้เติม ละวานเหมือนแบบ เป็นมีด แล้วก็มีตะขอเกี่ยว มาอีกสักคัมภีร์ ไม่ใช่คัมภีร์โทเค็นได้อีกหนึ่ง let's go เดี๋ยวอันนี้ โอ้ มี skin ตั้งเยอะเนี่ย คือถ้าเราเนี่ย ได้อันที่เป็นยี่สิบก็ดี เดี๋ยวดูสิ โอ้ ดู นั่นสิ นี่นี่เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย เนี่ย ถ้าเราได้ยี่สิบคือโอเคมากเลย มี skin หลายตัวเลย วีล่า ฟลอเรนติโน ไอริ ยีน่า แวน แล้วก็เอลซู แต่ตอนนี้เราจะต้องสุ่มให้ได้ก่อน ครับ โอเค ม ไปเติมมาเพิ่มหกร้อยยี่สิบห้าคูปอง รอบนี้มันต้องได้แน่นอน มันต้องได้แล้วแหละ มาเดี๋ยวเอาสักครึ่งหนึ่งก่อนไหม สักครึ่งหนึ่งสามร้อยครับ สามสิบคัมภีร์ ต้องได้ ต้องได้ทุกคน จืดปื้อปื้อปาปาปิปู โป้ง ว่าเก็บก่อนเลย โป้ง ห้าครั้งนี้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลย เอาเอาไว้เอาไว้ ว่าอะไรมุมๆ โป้งเอ้ยได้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 มา ขาดอีกโอ้ สิบห้า นี่ว่าเหมือนแบบเป็นถั่วงอกที่มีอะไรเชื่อมกันไม่ได้ ห้าครั้งไปเลย มา วาดมั่วๆแล้วไม่รู้จะวาดไงดี โอ้โห รู้สึกว่ามันไม่น่าได้เลยฮะครึ่งหนึ่งเนี่ย มาอ้าว โอ้โทเค็นได้ยากมากเลยอะยังเป็น skin ที่กลับมามันยากแล้วเนาะ มา จึบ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 วับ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 เอาขาวจุ๊บอะมา โป้งอีกหนึ่ง อือหือ สิบสิบคัมภีร์จะพอไหมเนี่ย นี่เลยมา let's go โอ้ยเรามีได้สอง ดีขึ้นเยอะเลย มา จืดปืบปืบปะปะปู ได้เวลาแล้ว ต้องได้แน่นอนได้โทเค็นเพิ่ม นั่นละอีกสองเก้าครับโอเคเราเหลืออีกสามร้อยยี่สิบห้าคูปอง เอาให้หมดไปเลย ทุ่มสุดตัวไปเลย สามร้อยไปก่อนเหลือยี่สิบห้าเลขมงคลยี่สิบห้าเลขมงคลยังไงเนี่ย จี เอ็ม เอ็ม เหรอ <laughs> มา ต่อกัน ฟึบฟึบฟึบฟับรับโชคนี่เหมือนปลาดาวที่มีหลายหลายหลายหางหรือหรือเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ ปังโอ้โห รวยรูนแน่นอน จึบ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  หมา เออมาอีกสองครับสิบเอ็ดละสิบเอ็ดละ ยี่สิบโอ้คัมภีร์ จะได้หรือไม่ ฟับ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  ผมพูดว่าอะไรของผมไม่รู้เนี่ย โอ้โหไม่ได้เลยอะ ขาดแค่เจ็ดเท่านั้นกับอีกสิบห้าคัมภีร์มันต้องได้อยู่แล้ว มา เอ้ยไม่ได้แบบนี้ ถ้าสุ่มทีละครั้งน่าจะคุ้มกว่า โอ้ไม่ได้เอาไม่ มาเอ้ยอีกสอง อีกแค่สี่อีกแค่สี่ต้องได้ ต้องได้สิต้องได้มา คัมภีร์คัมภีร์เลยแค่สี่ ต้องได้แล้ว ต้องออก โอ้โอ้โห มาทีละครั้งครับทีละครั้งไปเรื่อยๆมันไม่มีแบบการันตี การันตีถ้าการันตีคงเป็นร้อยกว่าคูปอง แบบห้าร้อยหกร้อยคูปองอะนะ <laughs> วาดมัวๆตอนนี้ไม่รู้จะวาดอะไรแล้วเนี่ย คือมันวาดแบบเป็นเส้นสองเส้นฉีกออกนี่ไงคือไม่รู้จะวาดอะไรดีคือจะบอกว่าขอขอก็ไม่ได้ไง ไม่ได้โอ้โหแค่หกคัมภีร์ กับสี่คูปองเอ้ยกับอีกสี่โทเค็นจะได้ไหมเนี่ย ต้องออกแล้วมา เฮีย ไม่กัน ฉันต้องเอามาให้ได้ฉันสุ่มมาขนาดนี้แล้ว ยังไงก็ต้องเอาให้สุด มาสิ สี่ตอนนี้ผมแลกเอลซูได้แล้วแต่ผมจะผมว่าผมเอา skin ที่มันแรงกว่าดีกว่า นี่ผมว่ามันพูดแปลกๆแน่เลย โอ้ยทำไมมันสุ่มยากอะไรขนาดนี้เกินนะ นี่แบบหยิบดอกไม้ที่แฉกออกมา ดอกไม้มันต้องมีแฉกแล้ว โอ้โหไม่ค่อยออกแล้วว่ามันได้ยากอะเนี่ย คัมภีร์ฉันจะหมดแล้ว มา อีกสอง ขอ มาฉันต้องได้ฉันต้องเอาให้ได้ แบบทำไมผมเล่นวงแหวนทำไมไม่ได้ skin วะคือนี่ผมจะต้องเก็บโทเค็นให้ครบเพื่อแลก skin เลยเหรอ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ มาเอ้ยเอ้ย อีกแค่สามเท่านั้นกับอีกสองคัมภีร์บ้านมันจะได้ไหมเหรอ นี่เอาให้ขาวจั่วให้หมด โอ้โหจ้าเอาให้จ้ามา ขอบคุณจ้าอ้าว เรามีสปอนเซอร์เอ้ยเขาไม่ใช่สปอนเซอร์เราเรามีแฟนเพจใจดี ขอบคุณ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ เมื่อกี้เป็นแฟนเพจที่ผมเติมคูปองนั่นเองนะใครสนใจก็สามารถไป search หาในแฟนเพจ Facebook ได้ เคเวอร์ไป ขายของเขาทำไมเนี่ยเขาเขาเขาก็ไม่จ่ายผมเนี่ย ต้องไได้สิ นี่แค่นิดเดียว เติมเพิ่มงั้นสินะ ได้ ไม่กลัวหรอก ต้องไปเติมเพิ่มซะละ แต่แบบ ที่ผมไปดู YouTube มาคือจะมีสุ่มคนสุ่มได้ skin บ้างไง แต่ผมไม่ได้เลยอะ ตอนนี้วันที่ยี่สิบหกมีนาครับ ก็ มา ตอนนี้ผมเติมมาเพิ่มเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับไปหมุนวงล้อให้เป็นกำลังใจ ว่าผมจะเอาตัวอะไร และคำตอบนั้นก็คือเอาไอรินั่นเอง มา ผมซื้อมาเพิ่มแล้ว เชื่ออ้าว ก็ซื้อมาแล้วนี่ เดี๋ยวเริ่มบั๊กหรอ หรืออะไรกัน เอามามาเอามาใหม่อีกร้อยหนึ่ง เอ้า นี่มันมีศูนย์นะ เอาอะไรกัน What? อ๋อ <laughs> กระเป๋าเต็มครับ ก็เลยรับไม่ได้ โอ้โห ก็ก็ซื้อมาซะเยอะเชียว สิบห้าคัมภีร์ผมว่าได้เลย ต้องได้แล้วแบบนี้จังหวะนี้ โอ้งเป๊ะ สิบแปดเป๊ะเลยนะ โอ้โห เป๊ะเลย อีกสิบคัมภีร์เราไงดีอะ ไม่นะ มันเหลือเว้นว่างซะแล้ว นั้นเราก็สุ่มให้หมดเลยละกัน อย่าได้โทเค็นเพิ่มนะ ขอแบบกล่องรูนอะไรอย่างอื่นแทนก็ได้ไม่ต้องเอาโทเค็นมานะ เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว มันไม่น่าจะได้ skin คือถ้าสุ่มเนี่ยขอเอา skin อื่นเพิ่มมาด้วยนะ ไม่ใช่แบบ ได้แต่โทเค็นนะ จือฟุบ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 เดียว โอ้ยดิโนเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย หมา โอ้โหโทเค็นอีกสองอีกทำไมพอได้ครบสิบแปดปุ๊บมันได้ง่ายจังเลย เกินมันยี่สิบเอ็ดเลย มา ก่อนนะ ไอดีเขาเสน่ห์แรงอะครับ <laughs> Let's go มาแล้ว skin ไอริแค่อัตโนมัติแล้ว
Fear that which kills in the dark.
แม่ จังหอมฉุย ทำไมมัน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  โอ้ บันทึกไปเลย ทำไมมันรัดขนาดนั้นอะมันทำไมมันตึงจังเลย <laughs> ต้องแชร์แชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์หน่อย เออ พิมพ์อะไรเดีย เย่ได้แล้ว skin รัด ดักเลยอะอะ ใครว่างๆก็สามารถไป ทักมาได้นะ <laughs> เย่เราได้ skin ไอรีมาแล้วครับ ในที่สุด อย่างน้อยเราก็ไม่เกลือ